วันนี้นะครับพบกับผมนะครับนายอริทัศน์เฉลิมพงศ์นะครับเป็นผู้จัดการบริษัท เอ เอส Auto Service แผนกขายนะครับ วันนี้เราก็จะพามาเยี่ยมชมบูธนะครับ ว่าในบูธของเราเนี่ยวันนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ที่ ในบูธของเรานะครับบูธ PORSCHE เนี่ยวันนี้เราก็พามาหลายรุ่นนะครับทั้ง Boxster นะครับเริ่มจากรุ่นเล็กเลยก็จะเป็น Boxster นะครับ Cayman นะครับที่ยืนอยู่ข้างหน้านี่นะฮะแล้วก็จะมี รถที่เป็น ถือว่าเป็น PORSCHE จุดเด่น PORSCHE เลยก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับแล้วก็มีตัวใหญ่เช่นทั้ง Cayenne ทั้ง Panamera นะครับวันนี้เรามาพูดถึงจุดเด่นที่เพิ่งเปิดตัวในเมืองไทยนะครับก็คือ PORSCHE CAYENNE S คันนี้นี่เองนะครับ Cayman ก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ มี Cayman เครื่อง สองจุดเจ็ด Cayman S เครื่อง สามจุดสี่ สามร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ถือว่าก็ตกแต่งมาพอสมควร นะฮะแล้วก็มาเจอกับบูธได้นะครับในในงานมอเตอร์โชว์นะครับพร้อมแคมเปญอีกมากมายนะครับพร้อมสื่อ ในแคมเปญของเราเนี่ยเราก็จะมีทั้ง สี่ ปีนะครับฟรี service package แล้วก็รวมถึง เก้า ปี warranty นะครับก็จะมีให้ลูกค้าเลือกพร้อมส่วนลดอีกมากมายนะครับอันนี้เราก็พูดถึง Cayman Cayman แล้วนะครับมี Boxster ทีนี้ก็จะมีรุ่นรุ่นใหญ่ที่เราเห็นตามท้องถนนกันเยอะนะครับก็จะมีทั้ง Cayenne Hybrid นะครับก็จะมาพร้อมข้อเสนอพิเศษเหมือนกันนะครับพร้อม Panamera Hybrid Panamera Hybrid เนี่ยจะเราจะมี Facelift นะครับตอนนี้เราก็เปิดรับจองเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาดูมาชมได้นะครับอาจจะยังไม่เห็นรถใหม่แต่ว่าอาจมาฟังเขาข้อเสนอพิเศษได้ก่อนนะครับ